สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่TRAP Channel นั่นเองนะครับวันนี้เรากลับมาอีกแล้วกับคลิปรีวิวนะครับ Vanguard D นะครับในชุด DBT08 นะครับสีเขียวนั่นเอง ซึ่งแน่นอนเราจะมาเปิดให้ดูครับ นี่คือ DBT 08-2 นะครับหน้ากล่องเป็นลูเคียนะครับก็ใส่ซิลเวอร์ทอนมาเลยนะจ๊ะซึ่งข้างในเนี้ยฝั่งเนี้ยจะมีทั้งหมด3 clan นะครับก็จะมีสีเขียว สีเทาและก็สีม่วงนั่นเองนะครับถามว่าพี่จะรีวิวเทารีวิวม่วงไม่นะครับเราไม่ได้เล่นพูดไปก็ไม่มี notice อะไรในหัวก็ไม่แบบไม่มี info อะไรในหัว ไม่ทำดีกว่านะครับโอเคไปแกะให้ดูเลยครับว่าข้างในเป็นไงบ้างนะครับปึ๊บออกมาเหมือนเดิมครับถ้าไม่ใช่ starter นะครับจะไม่มีสนามให้นะครับใครที่อยากได้สนามกระดาษเนี่ยก็ต้องซื้อพวก starter เท่านั้นนั่นเองนะดึงออกมาครับเหมือนเดิมนะครับแถบสีเราคุยกันอย่างทุกคลิปนะครับไม่ให้แบบเราโดนโกงเอาหลังกล่องไปอะไรอย่างนี้นะครับหลังกล่องชุดนี้มีค่าสูงมากๆด้วยนั่นเองอ่ะทิ้งไปครับมาดูข้างหลังกันดีกว่าเราได้อะไรกันนะครับเปิดสดเลยนี่ออเดอร์ของสีม่วงนั่นเองนะครับแล้วก็ได้อีกไหมโอเคไม่ได้ครับได้ใบเดียวนั่นเองอ่ะมาดูกันดีกว่าหน้ากล่องนะครับก็จะเป็นฟอยล์ของเทลมูนที่เป็นเกรด2นะครับก็จะมีลูเคียอยู่ข้างในด้วยนั่นเองนะโอ้โหเหมือนมันรีตัวนี้หรือของใหม่วะนะครับมาด้วยนั่นเองนะครับโอ้โหมาเต็มครับ ใครชอบซิลเวอร์ทอนใครชอบเทลมูนนะครับชุดนี้ตอบโจทย์คุณได้อย่างดี glitter นะครับอันนี้จะเป็นของถ้าจะไม่ผิดจะเป็นของสีม่วงนี่แหละนะครับนะ แล้วก็จะมีสีเทานะครับเป็นสายใหม่อีกแล้วนะครับสายใหม่พี่แกเยอะจริงๆนะครับ นะให้ดูอย่างไวๆครับมีตัวเล่น glitter มีอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัวของเล่นกับเอวาสีเขียวครับก็จะเป็นสายเมลสตอมนั่นเองนะครับซึ่งก็ยังมีสายของโลโลวาอยู่ข้างในครับเดี๋ยววันนี้เราจะรีวิวเจ้านี่กันนั่นแหละครับมีอัลกอสด้วยใครจับมันได้เนาะนะครับแล้วก็จะมีตัวต่างๆนะครับวีดแอสซอลนะครับ นะโอ้โหเรียกว่าใครรักเอาฟอสชอบฟอสมาเต็มมีโทเค็นครับโทเค็นมังกรอันนี้ของโลโลวา token plant นะครับแล้วก็จะมีออเดอร์นะครับของสายเมลสตอมกับสายโลโลวานั่นเองอ่ะเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าในชุดนี้ใน BT จะเป็น skill ยังไงกันบ้างนะครับสำหรับสีเขียวใบแรกกันเลยครับเมลสตอมนั่นเองนะครับโอ้โหหลายๆคนคิดว่าจำเจ้านี่กันได้อย่างดีครับเมลสตอมตัวนี้มีความสามารถ active บนช่อง vanguard เขาจะ once per turn ทิ้งการ์ดจากบนมือ1ใบครับเลือก unit ที่เป็น clan อัลคอฟอร์สเพียง clan เดียวหรือเกียร์ดากอนเกียร์ดากอนก่อนหน้านี้ถ้าถามว่ามีตัวอะไรมั่งยุงเป็นเกียร์ดากอนนะครับ นะที่เหลือก็ไม่ค่อยมีละนะครับจากใน soul คุณ1ใบเนี่ย call ลงช่อง rear guard และ unit นั้นได้รับ text auto ในช่อง rear guard บอกตรงๆข้างล่างอ่านแทบไม่ออกเลยซูมซิ ซูมนี่ คือถืออ่ะอันเนี้ยอย่างเนี้ยถืออ่านอีกใบหนึ่งใช่ป่ะไม่อ่านไม่เห็นด้วยเมื่ออยู่ในโจมตีถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่านะครับ และ โจมตีเป็นครั้งที่ เท่าไหร่วะ โจมตีเป็นครั้งที่สี่ของ turn เหรอ counter blast 1 stand unit นี้จนจบการต่อสู้นำ unit นั้นเข้าสู่ soul นะครับ เป็นครั้งแรก อ๋อโจมตีเป็นครั้งแรกของ turn นะครับ ก็คือให้ทิ้งมือหนึ่งให้เอาอัลกอฟอสหรือเป็นเกียร์ดากอนนะครับ จากใน soul ของคุณนะครับหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard และได้รับเทคตี ถ้าเป็นตีครั้งแรก counter blast 1ลุกได้แค่นั้นเอง จนจบ turn เมื่อจบ turn นำ unit นั้นเข้าสู่ soul นะครับ แล้วก็มี text อันหนึ่ง auto เมื่อ unit โจมตี vanguard ถ้าการต่อสู้นั้นเป็นการต่อตีครั้งที่ 4 หรือมากกว่าของ turn นี้จั่วการ์ดหนึ่งใบและ retire rear guard ฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบเทคมึงเหมือนเดิมเลย text ล่าง text เดียวกับ Limit Break เลยนะครับนะแต่ก็ไม่ต้องคิดแล้วแต่เทคข้างบนน่ะแอบใช้ยากนิดนึงเพราะว่าตัวที่ทำจริงๆมันค่อนข้างน้อยนะแต่ว่ามันก็เป็นตัวที่ทำรอบง่ายเพราะ van น่ะมันเป็นตัวเร่งรอบให้คนอื่นเลย แต่ว่าใน soul คุณหรืออะไรต่างๆ เนี้ยคุณต้องมีเทคตัวนี้นะ คุณต้องแบบมีตัวที่ soul charge เข้าไปได้นะครับ แต่ว่าจริงๆมันก็ใช้ได้ตลอดนะ เพราะสุดท้ายเนี่ย เทคของมันเองอ่ะมันบอกว่าตีเสร็จก็หนีกลับเข้า soul ได้แล้วก็ออกมาใหม่ได้นั่นเองนะครับ ตัวต่อมาครับเป็นเกรด3เหมือนกัน auto ในช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้าการต่อสู้เป็นการโจมตีครั้งที่ 4 หรือมากกว่าใน turn นี้ และออเดอร์ในโซนคุณ มีตัวของพายุ พายุหนามวิมานพายุ สีครามอยู่ก็คือ เดี๋ยวมันมีออเดอร์ที่มันหน้า Maelstrom นั่นแหละ unit นี้จะพลังบวกหมื่นจบการต่อสู้ เมื่อจบการต่อสู้นำ unit นี้เข้าสู่ soul คุณความสามารถนี้ บังคับทำนะครับ ยังไงก็จะเข้า soul นั่นเอง ก็คือเอาง่ายๆตัวนี้ก็เป็นเกียร์ดากอนนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันแหละ ตัวต่อมาตัวนี้เป็นเกรด3แล้ว ปกติ glitter จะอยู่เกรด1เกรด2ตัวนี้ขึ้นไปเกรด3เลย อันแรกก่อน text บน text auto ในช่อง rear guard เมื่อเริ่มต้น phase คุณถ้าคุณไม่มีตัวของโมโมเคะในช่อง rear guard คุณ call โมโมเคะ token ไม่เกิน1ใบลงช่อง rear guard นะครับ ก็คือถ้ามีมันคุณก็เล่นโมโมเคะได้ตลอดเวลา และมี text glitter จากบนมือ เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit ของคุณที่ชื่อว่าลาลิมิน่าก็คือชื่อเดียวกับมันอะในชื่อการ์ด โจมตีถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า retire rear guard ของคุณที่มีชื่อว่าลาลิลีน่า ลาดีลีน่า ในชื่อการ์ดหนึ่งใบ และโมโมเคะโทเค็นของคุณหนึ่งใบ call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear guard เพิ่มพลังของ unit นั้นตามพลังของโมโมเคะ โทเค็นที่ถูก retire เพื่อเป็นค่า cost ของความสามารถนี้จะจบ turn คือมันเล่นกับตัวเก่า เทคบนน่ะ ไอตัวนี้ถ้าอยู่ในช่อง rear guard text บนมันจะคลอดมังกรตัวเล็กให้ก็คือโมโมเคะแต่ทีเนี้ยถ้าตัวมันเองอ่ะไปเล่นกับกิตเตอร์นะครับ แล้วก็มันจะต้องใช้ตัวเก่าก่อนตัวที่เป็นเกรด2กับโมโมเคะ boost ตีไปทั้งคู่เสร็จปุ๊บนะครับพอตีเสร็จเมื่อจบการต่อสู้ที่ 2 ตัวนั้นตี ให้ retire มันทั้ง 2 ตัวทิ้งนั่นแหละนะครับแล้วก็ call ตัวนี้ลงมาแทน แล้วมันจะดูดพลังของ2ตัวนั้นเอาดูดพลังของตัวมังกรน้อยอ่ะไอโมโมเคะอ่ะมาใช้นะครับ ก็เอาไว้เล่นกับสายโลโลวานั่นแหละนะครับ อธิบายซะเยอะสุดท้ายเล่นกับโลโลวา ต่อมาครับ มี text auto ในช่อง rear guard เมื่อจบ turn คุณ ถ้า vanguard ของคุณมีกิตเตอร์นำ unit นี้เข้าสู่ soul call plant token 2ใบลงช่อง rear guard นะครับ ใบนี้ก็เป็นใบเรียก plant token นะครับ ก็เหมาะกับโลโลวาดี ต่อมาครับ จะเป็นในส่วนของ Tidal Assault นะครับ มี text 2 text auto ในช่อง rear guard โจมตี soul blast 1เลือก vanguard ของคุณที่มีคำว่า Maelstrom ในชื่อ1ใบบวก5,000จนจบ turn แล้วก็มี text 1 auto ในช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตี ถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่ 2 ของ turn และ vanguard ของคุณที่ stand อยู่ติดชื่อ Maelstrom ในชื่อ counter blast 1 stand ตัวมันเอง stand แบบพลังไม่ลดด้วยนะครับ ตัวต่อมาเป็นเกรด2อยู่มีความสามารถ auto ในช่อง rear guard once per turn เมื่อ rear guard ของคุณถูก retire ด้วยค่า cost หรือความสามารถของการ์ดคุณ unit นี้บวก 5,000จนจบ turn นะครับ ก็พวก sac token อะไรทั้งหลายนั่นแหละ แล้วก็มี text ต่อมา auto อันนี้เป็น van นะ เป็นตัวของอัลกอส เมื่อ unit นี้ถูก ride ทับกับ unit ที่เป็น clan Aqua Force เพียง clan เดียวดูการ์ด7ใบจาก top deck เลือก unit ที่เป็น clan Aqua Force เพียง clan เดียวจากในนั้น หรือ Gear Dragon จากในนั้นไม่เกิน1ใบ call ลงช่อง rear guard สำหรับกองการ์ดคุณนะครับ ก็คือ ride แล้วได้ตัวเปิด7หาตัวเล่นได้นั่นเอง แล้วก็มี text auto ในช่อง rear guard เมื่อโจมตีถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่ 4 หรือมากกว่าของ turn นี้ และ vanguard ของคุณเป็นเกรด3ที่ติดชื่อ Maelstrom ในชื่อการ์ด จนจบ turn unit นี้บวก 5,000 ได้รับความสามารถตัวแดงอีกแล้ว มองไม่เห็น เมื่อโจมตี hit vanguard จั่วการ์ด1ใบนั่นเอง คือเอาจริงๆนะ คือกล้องอ่ะ มันทำให้สว่างเว้ย แล้วเวลาซูมมันถึงมองเห็น แต่ถ้าคุณมาดูการ์ดจริงอ่ะ แม่งแดงแบบมองไม่เห็นเลยนะครับ ตัวต่อมาเป็นเกรด2มี text auto ในช่อง rear guard once per turn เมื่อ unit ของคุณ stand ด้วยค่า cost หรือความสามารถ soul blast 1 unit นี้บวก10,000จนจบ turn ได้นั่นเองก็คือมีเล่นกับตัวที่ stand ได้นะครับ ตัวต่อมาครับเป็นเกรด2อยู่มี text continue ในช่อง rear guard ใน turn ของคุณ ถ้าคุณมี unit 2ใบหรือสูงกว่าใบอื่นอยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ unit นี้บวก 5,000 ถ้าคุณมี unit เกรด2หรือสูงกว่าก็คือต้องเล่น2กับ3 unit นี้จะบวก 5,000 แค่นั้นเองนะครับ ต้องมีคนเก่งกว่าอยู่ในช่องเดียวกัน แล้วก็ต่อมาครับเป็นเกรด1มี text auto เมื่อนี้ลงช่อง rear guard นะครับ ถ้ามี rear guard เกรด1หรือต่ำกว่าใบอื่นอยู่ในช่องอยู่ soul blast 1จั่ว1และ unit บวก 5,000จนจบ turn ก็นั่นแหละครับเอามาเสริมเฉยๆต่อมา Weed Assault ครับมี text ในช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit boost ถ้า vanguard ของเราติดชื่อ Maelstrom ในชื่อการ์ด soul blast 1เลือก rear guard ของเรา2ใบสลับตำแหน่งการเทคเหมือนเดิมเลยนะครับ ตัวต่อมามี text auto ในช่อง rear guard once per turn เมื่อ unit ของคุณ stand ด้วยค่า cost หรือความสามารถของการ์ด soul blast 1 unit นี้บวก10,000 text คล้ายๆตัวเกรด2เมื่อกี้เนาะแต่นี่เป็นเกรด1นะครับตัวต่อมาครับเป็นเกรด1มี text auto เมื่อ unit ถูก retire จากช่อง rear guard ด้วยค่า cost หรือความสามารถของการ์ดคุณ ถ้า vanguard ของคุณเป็น Glitter นะครับเลือก rear guard ของคุณ1ใบ เลือก rear guard เกรด1หรือต่ำกว่าของคุณ1ใบ unit นั้นบวก10,000จนจบ turn นั่นเองนะจ๊ะต่อมาเป็นเกรด1ครับตัวนี้เป็นเกรดเทียไนท์ทริโอนะครับ มี text auto เมื่อ unit นี้ถูก ride ทับด้วย clan Aqua Force เพียง clan เดียวนะค้นหาการ์ดที่ติด พายุ อะไรวะ หนามพายุสีน้ำเงินจากกองการ์ดคุณหนึ่งใบแสดงและนำขึ้นมือสับกองการ์ดก็คือน่าจะเป็นในออเดอร์ของมันนั่นแหละ และมี text continue ในช่อง rear guard ครับใน turn ของคุณถ้า vanguard คุณติดชื่อ Maelstrom อยู่นี้บวก 5,000 กลายเป็น 13,000 ง่ายๆเลยทำไมสีเขียวชอบบวกประมาณนี้วะแบล็กเบิร์กก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน ตัวต่อมาครับมี text continue ช่อง rear guard ในการต่อสู้ครั้งที่ 4 หรือมากกว่าใน turn คุณ unit ทั้งหมดของคุณในแถวแนวตั้งเดียวกันนี้บวก 5,000 เป็นใบ buff นั่นเองนะครับ ตัวต่อมาครับก็จะเป็นตัวเริ่มนะครับที่เป็นของสาย Aqua Force ด้วยนั่นเองนะจ๊ะตัวต่อมาครับ อันนี้คือโมโมเคะนะครับโมโมเคะเนี่ยจะเป็นมังกรเนาะซึ่ง หลายๆคนอาจลืมไปแล้วว่ามันมี text ขออ่าน text ไปด้วยแล้วกัน มี text active ในช่อง rear guard once per turn retire plant token ของคุณกี่ใบหนึ่งใบหรือมากกว่าก็คือ retire ขั้นต่ำใบหนึ่งนั่นแหละนะครับ Unit นี้จะบวก 5,000 ตามจำนวนไอตัวที่เรา retire plant token ไปอ่ะทุกๆหนึ่งใบนะครับจบ turn สมมุติในสนามคุณมี plant 3ใบ คุณ retire แม่ง3ใบเลยโมโมเคคุณก็บวกไป15,000แค่นั้นเอง แล้วก็กิตเตอร์กับโลโลวาด้วย มี text continue ช่อง rear guard เมื่อ unit ที่มีคำว่า ลาดิ ลาดิลาไอตัวผู้หญิงเมื่อกี้ นะในชื่อการ์ดในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit เนี้ย unit นี้สามารถโจมตีจากแถวหลังได้นั่นเองนะครับ ต่อมาคือ Plant Token ไม่ต้องมีอะไรมาก ถูกคลอดออกมานะครับ แล้วก็มีพลัง 5,000 แค่นั้นเองนะ ตัวต่อมาครับ อันนี้ ได้อ่านชื่อเต็มๆมาสักที พายุแห่งการพิพากษา คือตัวแม่งเล็กจนมองไม่เห็นนะพูดตรงๆ อ่ะ มีเทค สามารถส่งการ์ดใบนี้ ไว้ในตำแหน่งของคุณ มี Maelstrom สามารถนำ การ์ดใบนี้ได้ สามารถเล่นการ์ดใบนี้ได้ถ้า vanguard เราติดชื่อ Maelstrom ก็คือต้องเป็นเกรด3แล้วเท่านั้นก็คือมึงเป็นเกรด3อยู่แล้ว vanguard กูต้องติดชื่อ Maelstrom เท่านั้นแหละกูถึงจะเล่นได้อยู่แล้ว เช่นกัน มี text auto เมื่อการ์ดใบนี้ถูกส่งเข้า order zone คุณ ทำความสามารถทั้งหมดต่อไปนี้ เลือก rear guard เลือกการ์ด unit ที่ เป็น clan Aqua Force เพียง1 clan เท่านั้น หรือ Gear Dragon จากใน drop zone คุณ1ใบ call ลงช่อง rear guard แล้วก็บอกว่าเลือก rear guard ของคุณ1ใบอยู่ในนั้นบวก5,000ตามจำนวนตัวไอตัวออเดอร์ใบเนี้ยนะครับ ใบอื่น ใน order zone ทุกๆ1ใบ ก็คือมึงต้อง set order กันทุก turn อะง่ายๆ นะสุดท้ายครับ กับตัวของออเดอร์ของโลโลวา ถ้า vanguard เราติดชื่อโลวาในชื่อ soul blast 1เพื่อเล่นการ์ดใบนี้ เลือก rear guard เลือกการ์ดที่ มีเกรดเท่ากับหรือต่ำกว่าของคุณจากใน drop zone 1ใบ call ลงช่อง rear guard ถ้าคุณมี rear guard ที่มีคำว่าลาลีน่าก็คือตัว glitter นั่นแหละ ในชื่อการ์ด คุณสามารถ call plant token 1ใบลงช่อง rear guard ได้นะครับ ก็คือลงช่อง rear guard ก็คือถ้าเวลาใช้มันก็คือ soul blast 1เพื่อเล่นการ์ดปุ๊บแล้วก็ขุด1ใบขึ้นมา เกรดเท่ากับหรือต่ำกว่า vanguard เป็นเกรด3ขุดเกรด4ไม่ได้อยู่แล้ว พอ call ลงมาเสร็จปุ๊บ และถ้าคุณมีการ์ดที่ติดชื่อว่าลาดิลีน่า อยู่ในช่อง rear คุณได้โทเค็นเพิ่มอีกใบแค่นั้นเองนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับสีเขียวนะครับ เอาจริงๆก็Maelstrom ออกมาเยอะเหมือนอวยพี่แกยังไงไม่รู้นะครับ ก็ยังไงก็ไว้ติดตามครับ deck profile เนาะเดี๋ยวมีให้ดูกันแน่นอนครับ ประมาณนี้ครับไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ